สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง jungle กันฮะเกมนี้เป็น Ekko Jungle เจอกับ Viego Jungle ฮะเกมนี้ฮะ jungle ทั้งสองทีมเริ่มคนละฝั่งกันนะส่วน top lane เป็น Warwick เจอกับ Aatrox ฮะว้าว Warwick top lane ฮะถือว่าของแท้นะแต่ว่าต้องเป็น main นิดหนึ่งนะตัวมันก็โอเคอยู่นะไม่ได้แย่เลย <laughs> มันแนวแบบล็อกๆอ่ะเล่นแบบล็อกๆอืม เอาเรื่องอยู่ฮะ mid lane นะเป็นอาเซียเจอกับอาคาริฮะ ส่วน bot lane ฮะจินจันน่าเจอกับอลิสตาเคสลินฮะแล้วเคสลินโดน first blood ไปก่อนนะส่วนอลิสตาชนจันน่ากระเด็นออกไปฮะปุ๊บอีกทีหนึ่งต้องวิ่งก่อนนะ โอ้ต้องแฟดหลบพายุเลยฮะ ว้าวเป็น สองสอง ที่ bot lane ฮะแต่ว่าแพ้นะอืม แล้วก็จันน่านี่ก็เอามาสู้กับอลิสตาได้นะเออ Ekko ฟาร์มทุกหลุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินเข้ากลางอะ อลิต้องเสียหมอกก่อนนะแล้วก็เดินต่อที่เลนบนเลยฮะส่วนอาเซียสามารถเดินมาช่วยได้นะวีโก้เลือด low ฮะ อาจจะต้องปล่อยปูตัวนี้ฮะวอลวิกได้กลิ่นเลือดของเอท็อกวิ่งมาไล่ฮะ ว้าว โอ้นิดเดียว โอ้ น่าจะโดนได้นะสำหรับเอท็อกนะ ว้าว สวยงามฮะสวยงาม ถือว่าเปิดตัวมันได้ดีนะสำหรับ Ekko เกมนี้นะเพราะว่าเป็นตัว Assassin ในช่วงต้นได้ kill ไปก็จะ snowball เออได้มาหนึ่ง kill แล้วฮะแล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลย วีโก้ก็เดินขึ้นไป gank ที่ top lane นะวอลวิกเสีย skill E เป็นที่เรียบร้อยวีโก้ stun ใส่เรียบร้อยอะ ว้าวเห็นว่าวีโก้อยู่บนฮะก็ตัดสินใจเปิดมังกรนะ bot lane ดูเหมือนจะได้ดันนะแต่ว่า mid lane นะเป็นอาคาริที่โซนอาเซียออกไปอะ อาเซียแก้มนะค่อนข้างอึดอะ คาริเมื่อกี้นี่ E ไม่เข้าเลย เล่นได้นะสำหรับ Ekko Jungle เนี่ยแต่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้ตัว meta อะไรขนาดนั้นฮะเลเวลหกอะยังไม่กดอัพ ulti นะรอกดตอนที่จะใช้ค่อยอัพนะก็เป็นสูตรรู้เตี๋ยวเพื่อไม่ทำให้ฝ่ายเนี่ยเห็นเห็นร่างเงาเราเออแล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเราแบบไม่มี ulti หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละสูตรเตี๋ยวอะสามารถเอาไปทำได้ ส่วน bot lane นะจินจันน่านี่ได้ดันตลอดเลยนะอลิสตานี่ น่าจะเข้าไปคุกวงในยากอะจันน่าก็ดูเซียนอยู่เหมือนกันนะ ส่วน Ekko เดินขึ้นไปที่ top lane top lane ใส่เดียวกัน trade ulti กันไปฮะและ Ekko กำลังอ้อมบันไดนะ เอทอกฮะเป็นเอทอกโกดเหรอเปอร์ ดูดีอยู่นะ ติดกับสวยงามอะเอทอกโกดฮะ อะไรวะน่ะอลิสตาเดินขึ้นไป gank ที่ top lane นะชนวอลวิกแล้วก็ knock up แต่ว่าวอลวิกกด E อยู่เฟียริสตาออกไปจัดหน้าพายุไม่โดนนะเอทอกตันซ้ายกด ulti สับสายวอลวิกแรงมากๆครับวอลวิกต้องลั่น barrier แล้วแฟนหลบ Q ครั้งที่สามของแอคอ่าของเอทอกอะ อ้าว วิโก้รู้ว่า Ekko ตีวอยกัฟอยู่ฮะก็ตัดสินใจมาขโมย blue buff ของ Ekko นะ ส่วนเลนล่างจินนะ เลือดเกือบครึ่งหลอดเคลินตัดเลือดให้แล้วน่าจะมีการได้ต่ออาคาริไปเจอกับอาจารน่าคาป่าฮะจันน่าเลเวลห้าไม่น่าจะรอดได้นะฮะอายุ knock up ไปแต่ว่าไม่รอดฮะ ส่วนตรงนี้รออลิสตาแทงแค่นั้นก็จบเรื่องฮะจินมี flash barrier แต่ว่าไม่น่าจะต้องกดนะเพราะว่ายังไงก็น่าจะต้องตายฮะ ว้าว เดินเกมสวนคืนนะเห็นว่า Ekko เนี่ยไปเอาไวกัฟก็ลงมาโถมข้างล่างเลยแล้วก็แล้วกันแล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะอันนี้ถือว่าแจ๋วเลยแลกกันนะฮะ ส่วน mid lane อาเซียแกปผมดูจาก ทรงนี่ค่อนข้างเก่งอยู่นะอึดมากเลยดูดิ เพราะว่าคาริก็ขึ้นไปรองเท้าต้านเวทมาด้วยฮะก็เลยอาจจะยังไม่ได้ รุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าแก๊ปเนี่ยมันน่าน่าสนใจมากเลือดพันแปดแล้วตอนนี้ เดินมาเจอกันนะตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง Ekko วาง skill W ไว้วิโก้ติดคอนเป็นที่เรียบร้อยแต่ Ekko ต้องหนีก่อนฮะเพราะจ่าย skill หมดแล้วนะแล้วกด E ขึ้นไปข้างบนอาคาริตามมาต่อแต่ว่าอาคาริยังไม่มี ulti นะฮะเพราะนั้นต้องระวังนะกด E โอ้ อ้าวได้ shutdown ด้วยฮะ Ekko ตีมังกรแตกพ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยวิโก้มาช้าต่อมาฮะ Ekko ยังไม่มี ulti นะแต่ว่ายังมีแฟลชอยู่ปา skill W แล้ว stun ใส่วิโก้วิโก้ต้องแฟลชหลบก่อนฮะจินรูทโดนขาไปเต็มๆฮะแต่ว่าไม่มี ulti เช่นกันนะ ไม่มีใครสามารถมาปิดได้เลยฮะวิโก้วิ่งตรงหาเพื่อนนะฮะรอดนะ ว้าวจินไม่มี ulti นะน่าเสียดาย ตัว เหมือนอยากจะขโมยหลุม raptor ต่อฮะ โอ้จินเล่นดุจัดอะ <laughs> แบบหน้าตั้งวิ่งเข้าไปตลอดเลย ส่วนเคลลี่นะไปโดนวอลวิก solo kill ที่ top lane นะเลนล่างเอท็อกก็ดัน wave เข้าไปตอนนี้ทองหนึ่งห้าแล้วนะเป็นอยู่เหมือนกันนะ โอ้ได้ red buff เป็นที่เรียบร้อยวีโก้สับ Ekko กด ulti หลบสับของวีโก้เรียบร้อยเลยอะ แตกพ่ายนะ red buff อันเดียวอะ <laughs> ตอนแรกจะแค่เสีย red buff นะสักพักเสียอีกสองอะ หวานเจี๊ยบเลย สับใส่จะหน้าไปครับพี่ท็อก สิบสี่นาทีฮะการเงินห่างกันประมาณ สามพัน เค ฮะมังกรที่ฝั่งสีแดงได้ไปสองตัวฮะแล้ววีโก้ โอ้ลิซา knock up ใส่ไปแล้วอาเซียแฟตหลบโอเคหลบเคทลินนะเดี๋ยวโดน trap ใช่ไหม ได้มุมตีฟรีแล้วฮะอาคาริมากำลังอ้อมมาทางด้านหลังอะ ว้าวฝั่งสีแดงดูจะอันตรายนะเพราะว่าอาคาริเกิดมากอลิซาแฟต knock up โดนไปสองตัวสวยงามจะจัดอาเซียผลักออกไปโดนอีกสองฮะอาคาริปาดเข้ามาโชว์เดใส่แล้วดูอาเซีย อืดชิบหาย วอวิกมาทางด้านหลังฮะ กด barrier ตบใส่วิโก้ไปเต็มๆมาวิโก้นิ่งฮะจะหน้า last shot ไป ว้าว โอ้โหรู้โดนด้วยฮะจิน ว้าว เมื่อกี้เกือบสวยนะ เกือบสวยแต่อาเซียมันอึดไงดูดิ <laughs> อาเซียแก๊ปอะแผงลิ้นละเมื่อกี้นี้ไม่ตายด้วยนะ ชนะไฟตอนสิบห้าทีรางวัลก็คือริฟมาส่วนอลิสตาผลักจันหน้ากระเด็นออกไปเอาเวลห่างกันสองเวลมาคุณพระ แล้วโดนจินรูทใส่ขาไป เอียนตีอยู่นะสำหรับอลิสตา วิโก้โผล่มา stun ใส่จินไปแล้วกด ulti สับใส่จันหน้าไปเต็มๆมาอลิสตากด ulti stun ใส่จินไปพร้อมกับโดนวิโก้ knock up ใส่อะแต่ว่าต้องหนีออกมาก่อนเพราะว่าวอร์วิกมาจินกลาง ulti ยิงใส่โดนไปหนึ่งสองฮะ อืม อืม โอ้ ว้าว อลิมาทางด้านหลังแล้วฆ่าจินไปได้ฮะว้าว สิบหกนาทีไอโคได้ item มาสองชิ้นนะชิ้นที่สองก็เป็นลิสเบดนะทุบแบบแรงๆเลยอะ item นำวีโก้อยู่ประมาณครึ่งชิ้นได้นะ แล้วก็มังกรตัวที่สามก็กำลังจะเกิดอะฝั่งสีฟ้าอาจจะต้องเริ่มเล่นแล้วนะเพราะว่าถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เขาได้ มังกรตัวที่สามก่อนเนี่ย อาริสตาก็เริ่มมาโซนๆพื้นที่ฮะ Ekko วาง สกิล ดับเบิลยู เอ ทอกเฟสเช็คเข้าไปแล้วสับใส่ไปอลิสตา knock up ใส่ Ekko Ekko กด ulti ย้อนเวลากลับมาทุบเอทอกหายไปเลยฮะ เบอร์ ยืนปุ่มแล้วแฟดมา knock up ใส่จันน่าวิโก้สับไปแต่ว่าจันน่าแฟดหลบไปได้ฮะอาคาริปาดจินหายไปเลยฮะสวยงามจะจัด Ekko โผล่มาทางด้านหลังฮะแต่ว่าไม่มี ulti ย้อนเวลากลับนะฮะ ว้าว แปลกๆมาแล้วตัวแบกโควิด เกาหัวเกาหัว <laughs> ไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้าม มีวอร์วิก ไปกันต่อเนื่องนะมังกรตัวที่สามอะ Ekko กดประตูเฮกเทคเข้ามาเจออาริสตาอาริสตา knock up ใส่วิโก้ stun ไปแต่ว่า Ekko กิ้งลงมาข้างล่างพอดีอะมังกรตัวนี้ดูท่าทางจะเป็นฝั่งสีแดงนะที่ได้ไปแต่ว่าน่าจะต้องมี fight ต่อนะอาคาริโผล่มาโชเดใส่จันหน้าแล้วแรงจะจัดปาดไปอีก สามสี่ ตัวฮะที่ผายละ ว้าว ทีมแบกฮะเอทอกทีมแบกครับ ทรงไม่ค่อยดีแล้วสำหรับฝั่งสีแดงนะเดี๋ยวต้องไปลุ้นมังกรตัวที่สี่กันถ้าได้มังกรตัวที่สี่ผมว่ายังกลับมาได้อยู่แต่ว่าถ้ายังแพ้ไฟอยู่นะผมว่าเรียบร้อยแล้วโอ้โหวอร์วิกกระโดดมาเกาหัวอาคาริสวยงามจะจัดฮะอาคาริต้องกด ulti แล้วพยายามวิ่งหนีออกไปฮะ แรงโผล่มาโอ้โหนี่อะไรวะนะ เอาครับนี่ฮะนาทีโกดมาแล้ว <laughs> ตับ โคยังมี ulti อยู่ฮะกด ulti ในวินาทีสุดท้ายเลือดเด้งมาเจ็ดร้อยอลิสตากด ulti แทงป้อมให้เพื่อนอยู่ฮะ แล้วอาเซียโผล่มาคือก็ต้องสับหนีก่อนอาเซียแฟดไป auto อีกหนึ่งทีฮะ พี่ถอกอะ พาเพื่อนยายนงหมดแล้วฮะ <laughs> อาคาริไม่อยู่ไงมินิตัวแบกทีมฝั่งสีฟ้าไม่อยู่ฮะ แล้วเฮกแฟดมา knock up ใส่จินไปเต็มๆฮะจินต้องแฟดหลบก่อนเดี๋ยวจะโดน stun อีกรอบหนึ่งฮะแล้วพันไป root ใส่ ฝั่งสีแดงฮะเริ่มทยอยมาหาอาคารแล้วฮะ จาก fight กันเสร็จเมื่อกี้นี้ฮะกลับไปซื้อของซื้ออะไรแล้วก็มา fight กันต่อฮะอลิสตาเลือดครึ่งหลอดนะแล้วก็ไม่มี ulti ด้วยฮะน่าจะทำ combo ได้ชุดเดียวส่วนอาเซียกระโดดเข้ามาผลักเอท็อกเข้ามากลางดงฮะชิบหายเลยเอท็อกไม่มีแฟลชฮะเสือกเป็นโกดเบอร์ อาลีมาทางด้านหลังแต่ว่าเจอแถบจินไปฮะ ต้องเสียเหรอ ปิโก้มาลาดไปไม่ได้โอ้โห ธนาคารไปฮะ ยี่สิบสามนาทีมังกรตัวที่สี่กำลังจะเกิดแล้วทั้งสองทีมก็เริ่มมาโซนพื้นที่กันนะฮะอลิสตาผลักแอคโคกระเด็นออกไปแอคโคเข้าไปคุกวงในทุบอลิสตาได้ประมาณครึ่งหลอดนะส่วนเอทอกอะ อย่าลึกอะอย่าลึกขอร้อง อลิเข้ามาคุกวงในแล้วโดนอ่าวอร์วิกเกาหัวไปฮะ หายแล้วแอคโคผมอยู่ไหนวะ โคผมมาทางด้านหลังเคสลินโดนล้วงสายฮะแฟดเหม็นด้วยฮะ โอ้อาเซีย ว้าวโอ้ โอ้ แรงมากเลยนะไอ้นาชอทูธเนี่ย มัน auto แบบแรงๆเลยอะ ไปชนะเมื่อกี้นี้วอลวิกทำแบกนะอาคาริเนี่ยพยายามจะเข้ามาล้วงจันน่าฮะแล้ววอลวิกก็ตัดสินใจกระโดดเข้าไปเกาหัวให้อาคาริฮะตายไปเลยเรียบร้อยเลยฮะตัวแบกคนเดียวของทีมนะ ส่วนคนที่เหลือนี่ไม่มีภาพเลยฮะ <laughs> โดยเฉพาะพี่ถอกยี่สิบห้าทีฮะ โคได้สามชิ้นฮะแล้วก็เริ่มมาโซนบาลอนกันแล้วฮะชิ้นที่สามเป็นหมวกแดงผมว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะ one shot เคสลินได้นะเคสลินไม่น่ามีโอกาสได้แฟดแบบเหม็นๆน่ะ โอ้แถบดีอยู่โคตีบัตโคดเด้งมาแล้ว auto ไปหนึ่งทีพร้อมกับกด ulti กลับไปเย็ดแค่แรงจัดๆ <laughs> มันไม่มีแฟดมันทำอะไรไม่ได้น้อง โอ้ stun โดนไปสามใช่ไหมเมื่อกี้นี้อาคาริปาดไปวิโก้ได้กอบล่างแอโคมาพยายามเข้าไปทุบ ว้าว หายอย่างไว ยากเข้าไปเรื่อยๆอะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะเสียทั้งโซฮะเสียทั้งอาราคารเสียทั้งบารอนนะ เสียสติแล้วด้วยฮะสำหรับพี่ทอก คือ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะชนะได้ยังไงอะ Ekko ตอนนี้ก็ snowball จะจัด เคทลินเล่นไม่ได้แล้ว Ekko เข้ามาคุกวงในตลอดอะ Ekko กดประตู โว้ไอ้ทอกอะเนียนเดินกลับไปฮะแล้วอีกลับมาเจอ ปั่นไป โป๊เข้าไปอีกหนึ่ง <laughs> สะดุ้งอยู่นะเมื่อกี้นี้ อ๋อต่อที่เลนบนนะได้ buff Baron มา buff ดันบ้านนะ ไหนบ้านไป ทั้ง buff ดันบ้านมีทั้ง buff เอาไว้สู้อะอย่างเช่นโซอะเอดลินนะหลุดเดียวอีกแล้ววะไม่ยืนอะไรตรงนั้นวะ <laughs> ตัวรู้จิน โอ้วอลบิกเข้าไปเกาหัวใส่วิโก้อะวิโก้โดนไปครึ่งหลอดกระโดดเข้าไปในป้อมแต่ว่าวอลบิกไม่ถอยอะตามไปต่อ ว้าว นั่นดี ดีมากฮะสำหรับอาเซียเขาเล่น rune ได้แบบดีจัดๆเลยใช้ประสิทธิภาพ rune ได้แบบ เต็มที่เลย จี จี มันที่เรียบร้อยเกมนี้ แทบไม่ได้อะไรเลยนะเกมนี้เอาจริงๆ ได้เห็นแต่อะไรแปลกๆก็ไม่รู้ไฟมันก็แบบแป๊บๆหายหมดนะแล้วก็ถือว่าโอเคมาดูอาเซียแคปแล้วกันนะเป็นเป็น rune ที่เก่งอยู่นะสำหรับอาเซียแล้วก็ชนกับอาคาริได้แบบง่ายๆเลยฮะเออแล้วก็เรื่องของ spell จริงๆไอทอกอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอา rune มาผมก็กดตีนไปงั้นแหละจริงๆเขาน่าจะเพิ่งเล่นตัวที่ต้องใช้ Ghost มาหรือเปล่าเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเขาไม่น่าจะตั้งใจเราไม่มีหน้ามีใครเล่นเอทอก Ghost นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ